พอดีเมื่อวานพอล่าเจอว่ามันมี bracket ตัวหนึ่งตรงฟันข้างในใช่ไหมลูก ฟันกรามใช่ไหม มัน loose ใช่ไหม มันหลุด
Yeah.
ก็โชคดีวันนี้มีนัดกับคุณหมอค่ะ อันนี้เป็นน้ำมันเก่านะคะ เราต้องเอาไปทิ้งค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่าไผ่จะทิ้งที่ไหน อยู่ด้วยกันไปยาวๆนะคะวันนี้ อยากให้เห็นชีวิตความเป็นจริงว่าเนี่ยแหละค่ะชีวิตแม่บ้าน ทำอะไรแบบมาไวไปไว นี่ซื้อของก็มาแบบไวๆ สวัสดีค่ะ ตอนนี้แม่ไผ่อยู่ที่เมือง Leuven วันนี้พาน้องพอลล่ามาหาหมอฟัน ถึงคิวน้องพอลล่าหาหมอฟันละ ก็เป็นการนัดพบหมอฟันประจำเดือน เพราะว่าพอลล่าก็จัดฟันอยู่ที่ เซนต์ราฟาเอลนี่เหมือนกันค่ะ เหมือนกันกับพี่เบิร์ดเลย มีปัญหาแบบเดียวกัน กรามล่างสั้น แล้วก็ฟันสบลึกเนาะ นี่ก็จัดมาได้ปีเกือบจะ2 ปีแล้วค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ ถนนเส้นที่เรากำลังจะเดินไปด้านหน้าของ โรงพยาบาลทันตกรรมนะคะ เราจะเรียกสั้นๆว่า <laughs> โรงพยาบาลที่เซนต์ราฟาเอล <laughs> เพราะตรงนี้เขาเรียกว่า สาขาเซนต์ราฟาเอล เนี่ยค่ะ ให้ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆเนาะ แต่แม่ไผ่คงไม่สามารถบันทึกภาพในช่วงระหว่างที่อยู่ในโรงพยาบาลได้นะคะ ไม่สามารถจริงๆค่ะ นี่ค่ะ อยากให้น้องเดินไปก่อนลูก เราค่อยๆเดินตามไปนะ โอ้ ไป โห วันนี้คนเยอะ ลูกบัตรหนู อ่ะ หนูเปิดกระเป๋าแม่ มันจะอยู่ตรง เห็นไหม เหมือนเคยค่ะ มาลงทะเบียนที่เครื่องลงทะเบียนอัตโนมัติก่อน เราจะขึ้นข้อมูลมาให้เลยว่าเรามาพบแพทย์เวลาเท่าไหร่ แพทย์เจ้าของเคสชื่ออะไร แล้วก็ข้อมูลเกี่ยวกับการติดต่อของเรานะคะ นี่ดึงบัตรออกแล้วเดี๋ยวเครื่องก็จะปริ้นเป็น บัตรคิวออกมาให้ สะดวกสบายมากๆ ไปพบคุณหมอกัน เดินช้าๆหน่อยค่ะลูก แม่เดินตามไม่ทัน
I'm not walking normally.
ตอนนี้เราหาคุณหมอเสร็จแล้วเนาะ วันนี้คุณหมอทำอะไรให้บ้างนะคะ
Fix my
เปลี่ยนยางใช่ไหมคะ แล้วก็เปลี่ยน bucket เปลี่ยน bracket แทนอันเก่าที่มัน loose ใช่ไหม พอดีเมื่อเช้าพอล่าเจอว่า
No, that was since yesterday already.
bracket อ๋อ เมื่อวานแล้วเหรอ
Yeah.
อ๋อ พอดีเมื่อวานพอล่าเจอว่ามันมี bracket ตัวหนึ่งตรงฟันข้างในใช่ไหมลูก ฟันกรามใช่ไหม
Mm-hmm.
มัน loose ใช่ไหม มันหลุด
Yeah.
ก็โชคดีวันนี้มีนัดกับคุณหมอค่ะ ก็เลยให้คุณหมอช่วยเปลี่ยนเป็นอันใหม่ให้ ติดอันใหม่ให้นะคะ วันนี้หนูใช้ยางสีอะไรคะ
Blue?
สีน้ำเงิน หนูชอบสีน้ำเงินเหรอ
No.
เสร็จแล้วคุณหมอก็บอกว่าน้องพอล่ายังต้องใส่ growth appliance ในช่วงตอนเย็นแล้วก็ตอนกลางคืนอยู่ค่ะ ใส่ไปเรื่อยๆ <laughs> อย่างที่บอกค่ะพอล่าจะมีปัญหาในเรื่องของกรามล่างสั้น ก็ต้องใช้ growth appliance ซึ่งเป็นตัวยืดขากรรไกรล่างเนาะเพื่อช่วยยืดขากรรไกรเหมือนพี่เบิร์ดเลยค่ะ ปัญหาเดียวกัน ตอนนี้เราอยู่ไหนแล้วลูก ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปลานจอดรถนะคะ นี่ค่ะ ฝั่งขวามือตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่เขาใช้เป็น station ที่ใช้ชาร์จรถยนต์ที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้าค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นลานจอดรถ ที่ชื่อว่า Saint Jacob Lane เดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันแล้วค่ะไปอู้ฝนเริ่มลงเม็ดแล้ว นี่ก็จะเป็นบรรยากาศในลานจอดรถนะคะ
In 100 meters, please turn left onto Carbusetupan.
จะได้ยินเสียง GPS เป็นระยะระยะเนาะนี่แหละค่ะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศที่เราเข้ามาในโซนของหมู่บ้านแล้ว ตรงนี้จะชื่อว่าหมู่บ้านนี้ชื่อว่าคอตเทนแบร์กก็อยู่ติดๆกันกับหมู่บ้านแม่ไผ่นี่แหละค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวแม่ไผ่จะเลี้ยวขวานะคะ เลี้ยวขวาตรงไฟแดงนี้เพื่อที่จะไปซื้อของที่ซุปเปอร์ก่อน เพราะว่า ยังไม่ได้จ่ายตลาดเลย จ่ายตลาดครั้งล่าสุดเมื่อวันอังคารหรือวันจันทร์ น่าจะวันจันทร์นะคะจำไม่ผิด อาหารหมดแล้ว เดี๋ยวเราจะแวะไปจ่ายตลาดก่อน อันนี้เป็นน้ำมันเก่านะคะ น้ำมันเก่าที่ผ่านการ ทอดมาแล้ว เนี่ยค่ะ น้ำมันเก่า ใช้ทอด อาหาร ต่างๆนานาในครัวค่ะ วันนี้แม่ไผ่เก็บรวบรวม ได้สักระยะหนึ่งแล้วล่ะ ได้หลายขวดแล้ว เราต้องเอาไปทิ้งค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่าแม่ไผ่จะทิ้งที่ไหน อ๋อ นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่จะเป็นตู้สำหรับทิ้งน้ำมันเก่า อ่ะ เดี๋ยวเราจะเปิดออก โอเค จะเอาน้ำมันนี้นะคะ หย่อนใส่ไปในตู้นี้ ชื่อเป็นตู้แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราก็ต้องปิดฝากลับคืนนะ ส่วนด้านข้างนี้ก็จะเป็นตู้สำหรับทิ้งก้อนแบตเตอรี่ต่างๆค่ะ ที่นี่เขาทำเป็นระบบดีมากเลย เป็นระเบียบเรียบร้อยสุดๆ ไปซื้อของกัน วันนี้จะซื้อแบบอาหารแบบ มาไวไปไวนะคะ ดูก่อนมีอะไรบ้างนะ มีสตรอเบอรี่ด้วย อันนี้ 4.99 ยูโร โอ้ลูกใหญ่ๆ ตุ้มๆเลย คุณผู้ชม อ่ะ อันนี้สวย ฝากลูกดีกว่า องุ่นแบบนี้เด็กๆก็ชอบ อันนี้จะเป็นองุ่นแบบที่ไม่มีเม็ดนะคะ ลูกจะชอบแบบที่มันยังเขียวๆอยู่แบบที่ยังไม่ใส ถ้าใสแล้วเด็กๆบอกมันไม่อร่อย ปีกไก่แพ็คละ 599เอ๊ะอยู่ตรงไหน เวลารีบๆแล้วมักจะหาอะไรไม่ค่อยเจอเป็นแบบนี้แล้วค่ะ นี่ค่ะ กระดูกหมูโลละ 12.15 ยูโร โอเค เอา2แพ็คแล้วกันนะ ส่วนนี้จะเป็นเนื้อหมูบด ที่นี่จะไม่มีหมูบดแบบเพียวๆนะคะ จะเป็นหมูบดผสมกับเนื้อวัว ส่วนอันนี้จะเป็นเนื้อลูกวัวกิโลละ 17.99 อันนี้จะเป็นเนื้อลูกวัวผสมกับเนื้อหมู ปกติแม่ฉันพี่ไผ่จะกินประมาณอย่างเงี้ย งั้นเอาแบบนี้แล้วกัน 2แพ็ค อ่ะ 2แพ็ค อ่ะ เอาหอยแมงภู่สักแพ็คดีกว่า อันนี้เป็นหอยแมงภู่ขนาด 2 กิโลนะคะ อยู่ด้วยกันไปยาวๆนะคะวันนี้ อยากให้เห็นชีวิตความเป็นจริงว่าเนี่ยแหละค่ะชีวิตแม่บ้าน ทำอะไรแบบมาไวไปไว นี่ซื้อของก็มาแบบไวๆนะคะพอล่ารออยู่ในรถค่ะพอล่าไม่ลงมาด้วย หนูบอกว่าหนูขอนั่งอยู่ในรถแล้วกัน โอเคแม่ว่าแม่ได้ของครบแล้วล่ะยังไงแม่ต้องไปจ่ายตังค์ก่อนนะคะไปค่ะ โอ้ ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วค่ะ จริงๆแล้ววันนี้พยากรณ์อากาศบอกว่าฝนจะไม่ตกนะลูก
Okay.
แต่สุดท้ายฝนก็ตกอยู่ดี อากาศประเทศเบลเยียมเอาแน่เอานอนไม่ได้เลย โอเคเรียบร้อย วันนี้พยากรณ์อากาศบอกว่าฝนจะไม่ตกนะแต่ฝนก็ตกจนได้ดูสิแม่ใส่เสื้อวูมา แจ็คเก็ตที่เป็นผ้าวู <laughs> ไม่เป็นไรค่ะอยู่ในรถแล้วเดี๋ยวเรากลับบ้านกันนะ ไปค่ะเดินทางกันต่อ
I already thought. <laughs> I knew you weren't recording.
เมื่อกี้ซื้อของเสร็จแล้วนะคะทีนี้เราออกเดินทางต่อค่ะ ดีนะเนี่ย เพราะลาทักก่อนคือตอนที่จะออกมาจาก parking อ่ะ แม่ก็พูดไปซะเยอะเลย แล้วพอลาก็ทักขึ้นมาแม่แน่ใจแล้วว่าแม่กด record ไปแล้ว <laughs> มาดูอีกทีคือแม่ไม่ได้กด record จ้า ไม่เป็นไรอ่ะ นี่นะคะหลังกำแพงนี้ก็คือหลังกำแพงทางด้านขวามือนี่ก็คือ รางรถไฟค่ะ ก็เป็นสถานีรถไฟ คอตเทนแบร์กนี่เรากำลังขับขึ้นสะพานเพื่อจะข้ามสถานีรถไฟนะคะ ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง ฝนลงเม็ดแล้ว มืดครึ้มเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นลาน ขวามือซ้ายมือซ้ายมือเนี่ยจะเป็น airport ค่ะเป็น airport Brussels Airport นะคะขวามือ ก็จะเป็นเนี่ยแหละค่ะจะมีไฟนะตอนกลางคืนไฟสว่างมากค่ะเพราะว่าเป็นจุดที่เครื่องบินจะ landing นะคะตรงนี้คนเขาจะชอบมาดูเครื่องบินกันนี่มีคนยืนดูรอดู ตอนนี้แม่ไผ่ถึงบ้านแล้วเรียบร้อยค่ะขอบคุณที่ติดตามกันนะคะขอบคุณมากๆไว้ยังไงเจอกันใหม่ทริปหน้าเนาะ ไปแล้วสวัสดีค่ะบาย